ไหนไปไหนไปลงนี้ก่อนดิ
ลงน้ำแล้ว
เอาแล้วน้องลงได้ไหมเนี่ย เอ้า แบตเหลือน้อย เขาห้ามลงหรือเปล่าเปล่า โอ้มันลึกอโปลงไม่ได้อะ
ฟ้าไม่ขาหนูฟ้าไม่หนูเท่า
ลึกกันเนี่ย
ฟ้าครับทำไมไม่ขาหนูเข้าเลยอ่ะ
อโปลงไม่ได้มั้งเนี่ย
หนูสามารถเดินได้ดู
ก่อนไม่เดี๋ยวจะลงไปก่อนไง
บันไดอยู่นู่นไง
ไปแล้วไป
ไหนว่ายดิ ว่ายดิ
ไปแล้วไป
ขาไม่ถึง โอ้ แล้วปอว่ายไปเข้าฝั่งปอว่ายไปเข้าฝั่งเร็ว
ไม่ได้อะ
ว่ายได้ไปเร็วหนึ่งสอง
มาดู มาดูหนูขาถึงไหมอ่ะ
เป่าพูดเป่าพูดโอ้โห
บันไดอยู่นู่น
มาดูหนูขาถึงไหมอ่ะดำน้ำดู มาดำน้ำดูมาหนูขึ้นไม่ได้อ่ะ
ไปเล่นตรงนู้นดีกว่าใช่ไหมอโปไปเล่นตรงนู้นดีกว่า
เย้
ไปไปไป ไปอโป
มาเล่นกับหนูด้วยนะ
เออเฮ้ย
เล่นกับหนูดิ
เอาไปไปเลยไหนไปตรงไหน ไปตรงไหนเอาขึ้นตรงนี้ขึ้นบันไดสไลเดอร์ตรงนี้ ไป
ป๊าขึ้นมาด้วย
ไปเลย
ป๊าขึ้นมาได้
เอาไปสไลเดอร์ลงมานะ
ป๊าขึ้นมา
เอาสไลเดอร์ลงมา เอาไม่ลงตรงเนี้ย เอาไปดูอโปกันครับไปดูอโปกัน อ้าวโปอยู่นี่ <laughs> โอ้อ๋อตรงนี้มีที่นี้ด้วยอโป เนี่ย รอตรงนี้เดี๋ยวเขาจะสาดน้ำมาใส่เรา
ไม่เอาป๊า มันเป็นแน่เลย
เนี่ย ลองดูเร็วเร็ว เนี่ยมายืนรอตรงนี้มายืนรอตรงนี้
ป๊ามันไม่ใช่
มาเร็วมารอตรงนี้มารอตรงนี้ อ้าวอ้าว สวนพัทยาปาร์คครับ เอาไปตรงไหนอ่ะ นี่มาแล้วโป โอ้โห ว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำ ว่ายน้ำว่ายน้ำ สไลเดอร์สไลเดอร์ตรงนี้
ตัวได้ด้วยนะ
สไลเดอร์ตรงนี้
ว่าแต่
เอามาสไลเดอร์ตรงนี้เรา
ว่าแต่ป้า
เอาตรงนี้เอาตรงนี้ ขึ้นมาเลยขึ้นสไลเดอร์ลงมาเลย เอา ลงมา ต่อ โอ้โห
ป้าบอกแล้วมันแรง
เดี๋ยวป้าไปเปลี่ยนแบตก่อน ป้าไปเปลี่ยนแบตก่อนนะ โปเล่นไปก่อนนะ ไหน ไปต่อ เอาขึ้นช้างคราวนี้ขึ้นช้างอย่ากระโดดนะ เอา นี่ขึ้นช้างนี่
คือคนเล่น
ไปขึ้นช้าง ขึ้นช้างเอานี่โปขึ้นช้างแล้ว โอ้ระวังเอาลงเลย เอาโอ้โหสไลด์หลังลงก็ได้ ไปเล่นไหนต่อเล่นไหนต่อ เล่นไหนต่อ
แม่แม่หนูให้น้ำเยอะได้เพราะว่าของที่ ป้าหนูลอยตัวได้ด้วย
ไปนู่นเปล่า ไปอันใหญ่กับป๊าเปล่า
สระใหญ่ใช่ไหม
สระใหญ่ไปไหม
ไม่ไปอ่ะ
นั้นเล่นอยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยวป๊าไปดูพี่เปาก่อนนะ
ทำไมอ่ะ
โปเล่นก่อนตรงนี้อ่ะเดี๋ยวป๊าไปดูพี่เปาก่อน อ้าวไป เล่นได้ใช่ไหมสายใหญ่น่ะ ไม่กลัวจมใช่ป่ะ
จม
มา
ฟ้าแต่หนูจมฟ้าก็ช่วยเลยนะโอเคไหม
มา โอ้โห ลึกมากแล้วเฮ้ยไม่เอาไม่พักกันดิ ไม่พักกันดิไม่พักกันดิ โอ้ กระโดดลงมา กระโดดลงมา เป็นไงเป็นไงเอาว่ายดิ เราฝึกว่ายมากางแขนออกกางแขนกางแขนก่อนกางแขนก่อนกางแขนกางแขนออก ถ้าลองขึ้นไปเลยนะ
ป้าอยากขึ้นแล้ว
อยากขึ้นแล้ว ไหนท่อง A B C ก่อน นะ A B C เร็วเดี๋ยวไม่ให้ขึ้นนะ H I J มาโอ้มาก่อนหลังป้าก่อนหลังป้า เอาก่อนหลังป้า บอกแล้วมันลึกใช่ไหม เอา
เล่นอะไรด้วยอยากนะ
ลาไปเล่นมาแล้วเหรอ
ก็วนมาทางนี้อ่ะ
สนุกไหม
สนุกสไลเดอร์โคตรน่ากลัวมันเกิด
เหรอ ถอดซูชิบอกเปล่าได้เปล่า
เอาออก ได้ มันทำให้หนูลอยก็
เอาไหนลองว่ายไปริมสระดูดิ ว่ายได้ยัง
มันหายใจไม่ออก
ใส่แว่น
อ่ะ
เอาว่ายไปริมสระ ดูพี่เปา
ตายหนูแกหนู
เอาขาลงทำไมอ่ะ ฝึกดิ
ลอยตัวป้า
เหรอ
มา ป้าไปด้วย กระดานดูดอยู่แล้วอ่ะ
โปไปเล่นไหนเล่นนี่เล่นนี่หรือว่าไปเล่นนู่น
หนูอยาก
เล่นไหนโปไปเล่นไหน เล่นนู่นดีกว่าเนาะใช่ไหมเอาขึ้นไหวเปล่า เอา
ป้าดูหนูลอยตัวนะ
โปไปเก็บไว้ตรงหญ้าด้วยเอาไปเก็บไว้ตรงหญ้า
ป้าดู
หญ้าอยู่ไหนเห็นหญ้า ไหนหญ้าอยู่ไหน
ป้าดูนี่นะ ป้าครับ
ไม่เห็นได้เลยเอาฝึกว่ายมาไหม ฝึกว่ายไปริมนู้น
ป้าดูนี่นะ
ไหน
แม่มันต้องจับมือก่อนนะ แป๊บ
มาว่ายมาเลย แน่ก็ยังเห็นเอาขาลงอยู่เลย
ป้าก็กระโดด ป้าไปก่อน
ไปดิ เดี๋ยวป้าไปดูน้องก่อน อ้าว 1 2 3โอ้โห โอเคไหม
โอเค
เอาใหม่ไหม ไปทางนู้นกันดีกว่า ไปยังไปเปล่า ลอยไปเกาะหลังไป เกาะหลังไป เกาะหลังไป ไปแล้วเอา ไปแล้วไปแล้ว เอา โอ้ยดูตัวอะไรนี่ตัวอะไรอาโป ตัวอะไร ตัวอะไร
ไม่รู้อะลืมไปแล้วอะ
เอาพร้อมยัง พร้อมยังพร้อมยังไปแล้ว
ป้าห้าม
เอาอีกแล้วถ้ำโอ้เขาทำแล้วดูมีน้ำอยู่ข้างหน้าโประวังไว้ดีโประวังไว้ดีโอ้โอ้โอ้ เป็นไงสนุกเปล่า
ป้าไม่ฟังเลยไม่รู้อะ
ไม่รู้ ฮะ สนุกเปล่า
ไอ้เปา ไฟน้ำอยู่นั่นไง
พี่เปาไปไหน
พี่เปาคือบก แล้วป้านี่ไง
ไป
ป้านี่คือรางรถไฟ
รางรถไฟเหรอ
ป้าบอกว่าอะไรเด้อ
ไป
ป้าตอนโค้งไปมันไม่หล่นเพราะว่ามันมีที่กันไว้
เอา ไป
พี่เปาเล่นสัตว์นั้นแล้วอะ
ยังไม่เล่น
เล่นไปแล้ว
เหรอ
ทีนี้หนูเห็นพี่เปากระโดดไปอ่ะอุ้ยสไลเดอร์
สไลเดอร์ด้วย
เอ๊ะอย่าไปเล่นแหละ
ไหนอู้มันลึกอะเด็ โอ้โหสไลเดอร์ยักษ์
สไลเดอร์
เปา รอน้องด้วย
สไลเดอร์
โอ้
ดีแม่ ถ้าเราไม่ดู ป้าทำไมด้วยนะข้างหน้าก็มีอ่ะ
ว่ายมาว่ายมา
ป้าครับทำไมหนูขี่หลังป้าไม่เห็นเลย
โอ้ โห
ป้าไม่อีนะ
เปา รอน้องด้วย เอาไปดิน้องเล่นไม่ได้สไลเดอร์สูงไป เปาก็ไปเล่นดิ เดี๋ยวป้าพาไปมาเร็วมาเร็ว
ไปไม่ได้ครับ
มาเร็ว
ป้าไปไหน
มาเร็ว แม่มาแล้ว เอาเร็ว
โย
ได้มาเลย
ลุกขึ้นหนูจับไม่ได้
โน่นใครอ่ะ
ป้าหนูจับไม่ได้
<laughs> มา
ป้า
ดื้อเปล่าจะดื้อไปเปล่า
ไม่ดื้อครับ
ห้ามดื้อนะ ไปแล้ว เอามาแล้วนะ ดูปล่อยมือเอา
ว่าหนูอยากเล่น
ว่ายไหนว่าย ว่ายไปแล้ว
โอ้ตาตา
โอ้ว่ายไปได้เร็วมาก โอ้โห เอาว่ายกั้นหายใจว่าย โอ้
ลูกตาม คุณแม่ หนูไม่ได้ใส่ชูชีพเลยอ่ะดู แม่ครับ แม่หนูไม่ได้ใส่ชูชีพ
ไป
แม่ครับหนูว่ายน้ำไปแล้ว
เออ
ไอ้ยา
โอ้มาดูโอ้ระวังระวังนี่ระวังนี่
เฮ้ยป้าแป๊บนึง ป้าไป
โอ้โห
ป้าพอแล้วหนูลง สบายหลัง ป้าไปเล่นสไลเดอร์ใหญ่กัน แม่ป้าไปเล่นสไลเดอร์ใหญ่กัน
เอาได้ สนุกเลยสนุกเลย
ไปแล้วนะ ลอยใหม่
ดูพี่เปาเอาเปาว่ายไปดิว่ายแบบไม่ต้องเอาขาลงพื้นดิ ว่ายเข้าฝั่ง เออ ลอยตัวลอยตัวฝึกลอยตัวเนี่ยขาลงพื้นไหมอ่ะ
ฝึกลอยตัวก่อน
โอ้โห
เมื่อกี้ป้าแก้หนูเลย
โอ้โห ลอยครับลอย ดูพี่เปา เอาไปเล่นสไลเดอร์เปล่า
เฮ้ย
ชัวร์เปล่า
ไม่เล่นนะ
ชัวร์เปล่า
ป้าตรงนั้นมีบันได
ไป ไม่เห็นมีใครเล่นสไลเดอร์กันเลย เดี๋ยวเราจะไปเล่นสไลเดอร์ไป
เขาห้ามเล่นสีแดงนะ
ใช่เขาให้เล่นสีอะไร
สีน้ำเงินสีเหลืองสี
นั้นไปมาเร็ว
สีน้ำเงินสีเหลืองกับสีเขียว
ไป
เล่นได้
มาเร็ว
สีแดง
ไปนำไปก่อนเลย ไหน
ไม่ได้อะ
นำไปก่อนเลย
ป้านั่นน่ะขึ้นตรงนั้นอ่ะ
ไปไปเร็ว
ฟ้าอะไรเนี่ย
เอาขึ้น
ไม่เป็นไรเด้อลองดูไหมมันลึกไหมอ่ะ
นี่ไงเอาสีม่วงเนี่ย
ฮะ
มานี่มานี่มาทางนี้เปา แม่แจเล่นสไลเดอร์ได้เนี่ยอันเนี้ย สีม่วงอ่ะเล่นได้ มาดิ มาเล่นสีม่วงเร็ว เล่นสีม่วงได้ โปเล่นเปล่า ไม่เล่นเหรออ้าว
ไปเล่นกัน ได้อะไรดีอ่ะ
นี่เล่นสีม่วงเดี๋ยวไปเล่นสีม่วงกันเร็ว
เล่นสีม่วง
ไปเล่นสีม่วงเอา เอา นี่ขึ้นทางนี้ ไปครับไปเล่นสีม่วงกัน พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ใส่แว่นให้เรียบร้อยนะตอนลงอ่ะ
สูงอ่ะ
สูงอ่ะ เอาไหนเอาสีเหลืองเลยปะล่ะ
ไม่
หาสีเหลืองน่ากลัวเหรอ
ไปล้างเท้าก่อนนะ
แค่สองคนนี้
ว้าว ต่อแถวต่อแถว
เอาไหม
ใส่แว่น ให้เขาก่อน
ขอบคุณก่อนเลยค่ะ
เดี๋ยวเปาลงไปกับป๊า โอเคไหม
มันช้ามากเลยอะ
นะ
ช้า
ใจเย็น
ไม่ทำไมสไลเดอร์มันช้า
ไม่ช้าหรอก พร้อมยัง พร้อมยัง
ใครไปก่อนอ่ะ เอาไปก่อนไปก่อน
ได้
ไปก่อนก็ได้
พอลงไปแล้วเปาต้องว่ายออกด้านข้างเลยนะ ได้ทีละคนนะครับสองคนได้ไหม เดี๋ยวเปาไปกับป๊า เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน นั่งก่อนรอเดี๋ยวป๊าไปด้วย
จับขาป๊าไว้นะ
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ไปเลย โอ้ ว้าว ไปเลย โอ้โห
ได้เหรอวะ
ออกข้างเร็ว โอ้โห โอ้โห
อะไรอีกแล้ว
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
ว้าวขอเล่นอีก
เปาไปเล่นนะ เดี๋ยวป๊ารออยู่ข้างล่าง ไปเลยแล้วรีบวิ่งขึ้นไป
ไม่เหนื่อยแล้วไม่ร้องล่าง ไม่ร้องล่างนะ ครั้งเดียวเอง
ไม่ได้นอนไงどうした？
โอเค
こうやって前に倒れてたよね。
金縛りは大丈夫。
黄色はやっぱ無理。
けど、
レディオ、
มาแล้ว โอ้โห
เอาอีกสนุก
เล่นไปเลยนะ เดี๋ยวป๊าไปอยู่ดูน้องนะ
เดี๋ยวรอเนี่ยนะ
เอารออ้าวโปมาแล้ว โปมาแล้วดูโป ไหน โอ้โห เป็นไงต้องขึ้นทางนู้นต้องขึ้นทางนู้นโอ้โห เป็นไงสนุกไหม
สนุก แล้วเมื่อกี้ได้ลงสไลเดอร์ปะ
ลง โอ้โห ผิดทางดิทำดีๆดิ โอ้โห มันโหดเกินไป
ถ่ายรูปคู่ซิ
เอาไม่เอาทางนี้ทางนี้
นั่งดีๆ
เอามาลงมา โอ้ โห ฮะ รักมาเหรอ รักแล้วหอมแก้ม หอมขึ้นใจอ่ะ ฮะ มาแล้วโปไมเกิล โปไมเกิล พอแล้ว รอก่อนรอก่อน ใกล้แล้ว มาแล้ว เป็นไงสนุกเปล่า เอานั่งรอตรงนี้นั่งรอตรงนี้เร็วมานั่งรอเอาเปาโปรอตรงกลาง
หนูอยากรอตรงนี้อ่ะ
เอา
เดี๋ยวเราลง
โปอยู่นี่นี่
หนูมา
โปกล้องอยู่นี่
น่ากลัว
โปเร็ว เร็ว
ลงมา
เร็วเร็วโปเร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็ว ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว นับ1 ถึง 10
1 2
ไปแล้ว เป็นไง สนุกเปล่า ที่นี่พัทยาปาร์คนะครับนี่มาเล่นกับแม่แจงอโปอั่งเปาอั่งเปาโป
ไปหาย่าแป๊บนึง
อ้าว
ฝั่งนั้นนะเดี๋ยวหนูมา
อะไร มาตรงนี้ดิอโปไปไหนอ่ะไม่เล่นแล้วเหรอโป เล่นกับพี่เปาแล้วพี่เปาไปแล้วโป อ้าว